กลางทุ่งนา
โอ้
ขี่กระต่าย
ยเสียง
มีความสุขเนาะมาฮอดเรือนแล้วเนาะ
สิให้นั่งไห้ติ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
มารอบที่เท่าไหร่แล้ว
สวัสดีค่ะ
รอบที่ 88 โอ้ย
จะมากวนบ่ พ่อสวัสดี
โอ้หมา
ไอเค
หมาอ้วนหมาอ้วน
พ่อสวัสดี
เหมือนคนเลยนะเนี่ย
สารกระตา
ตาสวัสดีครับ
สารกระตาว่ามันตายเพื่อนห่อตัวนี้
อยู่ซื่อๆมัน
เก้าสารเป็นเบิดเนาะ
อยู่ซื่อๆมันก็บ่มีแนวใดก็สารไปซื่อ
พูดให้มาท่านสมัยว่าโทรศัพท์ตั้งเลย โทรศัพท์ตั้งเบิ่ง YouTube พูดได้นั่น
สันขายบ่ครับ
สารขาย
ว่าจักบาทตา
พูดบ่อยผมว่าซ้ำนี่ก็100
เอ้ยพอดีเอาไปเก็บเห็ดเลยได้นี่ซ้ำนี่ ตาเก็บเห็ดได้นี่
เขาก็มาเอา
อ๋อเพิ่นเบิ่งคลิปสตอรี่ตัวนี้
เนื้ออร่อยดีตา เขาได้ซุปอัน
สตอรี่อุ๋งอิ๋ง
มันอีกด้วย
บ่ได้
สีเลยแหละมันบ่
คันท่ามันคันท่าใส่แล้วมันก็ต้องขายแพงกว่าเขา
แม่นเออ
เลยให้เขาไปท่าเอง
แม่นโอ้
เขามารับเอาน้ำเราแม่แม่ แล้วเธอเจ้านึงมาเอาก่อนเจ้าที่หลังมาเขามาเคลียร์ให้ว่าพระเจ้า
เดี๋ยวมาเนี่ยค่ะ
ว่าหลายคนเอา
คือคนเลย
คนมารับผู้ใดมาคนก็ได้ผู้มารุ่นก็หา
ยายไปใส่ละ
อีหลี
มาแล้ว
คืออีหลี
ยายสวัสดีค่ะ
แม่เห็นมา
ยายสวัสดีครับ
เอาวันนี้มาลำอยู่บ้านแม่เจ้าก็ต้องให้มาให้กำลังใจลูกสาวเด้
มะม่วง
พ่อจะเฮ็ดไว้แล้วยัง
พูดมะม่วงตัวนั้นมันเหลืองอะไร
พี่ดีบ่
ดอกของงัว
ใช้หลักกำลังใจมือแรง
เก็บไว้กิน
โอ้ยบ่ได้เด้แนวนี่
เสียมาไล่ให้ลูกไปมารับอยู่บ้าน
ยังว่า
ละพ่วงเด้อนี่เด้อ
ฮ่าฮ่า
มาลำไก่บ้านก็ต้องเฮ็ดมาไว้ไว้ทาตัว
เนี่ยนั่นเนี่ยแม่กับตาล่าไม่ใช่เลยขาย
ที่เขาไปแม่โอ้นี่ผมหอยไปนี่บอก อันนี้เพิ่นสั่งไว้แล้วมันบ่นี่
โอ้ยคือจ้างไว้
โอ้หลายร้อยเลยเป็นพันหมูตัวไหนเนี่ยค่ะไปละร้อยละร้อย
ก็มาแล้วว่าเราเธอ2,000
บ่ค่ะมันก็สิมีละ80
9 โมงเช้าแล้วตัวนี้
จักบ่เห็นเรา
สวยแล้ว
สามารถก็บ่เห็นเราแล้วแม่
มันบอกไก่ได้นั่นเขาบอกหนีมาถูกกว่างเลย
เอ้ย ไอ้ไม้
อ้าวพี่ล่ะ
ไอ้ไม้
ฮ้อนฮ้อน
เหนื่อยแล้ว
อุ้ย
ถอดไปแล้ว
วางของก่อน
บ่รู้น้ำเจ้าแล้วถอดแล้วได้ล่ะ
โอ้ หาวใส่กล้องตลอด
คิดว่า เขาว่าพี่เป้าสิมาผู้ใด
แล้วเราสิมาหรือเราสิไปไส
แต่คือว่าจะไปประชุมไปอีหยังก่อน
บ่ไปแล้ว
สั่งห้าม
สั่งห้ามบ่
สั่งห้ามบ่ให้ไปประชุม
ห้ามเด็ดขาด
บ่
แม่มื้อแลงมาตาจะไปเบิ่งข่อยลำบ่
มึงก็มาเอาหวยล่ะเจ้ามึงก็อยากไปไปละไป
พ่อมื้อแลงก็สิไปเบิ่งข่อยลำบ่
แต่กันมีของหวยแล้วจะว่า ขโมยเองหลาย
หดน้ำอย่างดีหดน้ำเดินบ้านอย่างดี
มันไง ฮ้อนฮ้อนไปเอา
โอ้ยฮ้อนเลยเออใส่ก็ฮ้อน ไปลำก็ฮ้อน ยกพวงน้ำ
แม่มานั่งพี่
แม่จะนั่งตรงเตี้ย เอามานั่งบ่ได้สมบ่
บ่ ผู้ไปนั่งผู้เอามาตัวผู้
ต่อน้ำ
ว่าอันประสบอุบัติเหตุ
มันต้องต่อน้ำขึ้นเทิงหลังคาแล้วก็เปิด
เปผ้า
สปริงเกอร์
ลงดี
มันฟัง
โอ้ย เขาสั่งบ่ให้ไปอบรมติมื้อนี้
เออ
เพราะว่ายายจะอยู่งานบ่น้อแม่ เพราะว่ามันเป็นหัวหน้าอิหยังก่อ ผู้สูงอายุไปอบรมเด้เพิ่นว่า
บ้านเออนั่นนั่นจังได๋ก็มา ก็พอดีมากินได้ เดี๋ยวจะสิกับคุณเด้อ หลานมาแต่ละเทื่อละที แต่คนป้าไปยังได้ละเนาะ
ก็บ่ไป
เออ แล้ว บุญก็อยู่นี่ใกล้ๆ บุญสิไปลำมื้อแลงนี่ก็กะบ่ได้ไปเพศให้ฮอดเพื่อน ไปเพศให้ฮอดเพื่อนที่แต่ละเปียกหลาน
เอามันพีขึ้นบ่นี่หมาตัวนี้
อ้วนขึ้นเด้นี่
มันพีขึ้นเด้นี่
ขึ้นในท้อง
คือมันมีลูกบ่
บ่
บักเทิงคือบักแม่ บักแม่ตัวนี้
เออ ตัวแม่ล่ะ คุ้มมัน
ทองกวาว
อีทองกวาวซั่นบ่
แม่นค่ะ
เอาบ่แม่นบักอีหยังกับบักโตเถิกไปใส่สะลูก
มันเรียกแม่บักเคน
เออ บักเคน ไปอีทองกวาวนี่
หัวก็จะไปถืออีหยังมา โอ้ย แม่ยายเลี้ยงหมาบ่คุ้มเลย
ของแดง
โอ้
ยามาตัว
เจ้าของเลี้ยงตัวเองกุ้มบ่เกาะ
<laughs>
เอาไม่ได้เลี้ยงหมาบ่กุ้มหมดว่ะ
บ่กุ้มนี่
แม่หนูอยู่นำมัน หนูบ่ให้มันออกจากบ้านเด้ หนูย้านเขากัดมัน หนูอุ้มมันเบิดมื้อเด้
เออ
ถือกับเขามา เวลาไปข้างนอกหนูก็อุ้มมันไป
โอ้
ถ้าสิเลี้ยงแนวนั้นมันก็เฮ็ดหยังบ่เป็นแล้วหมา มันก็ตายถิ่มซื่อๆ นั่นแหล้ว
ไอ้ว่ามึงบอกมึงแบบว่ามันมังหมาบ่ค่อย
คันมาจังซี่ก็คิดฮอดแม่วื้อเด้เนาะ คันเพิ่นมาฮอดเพิ่นก็สิมากอดเอื้อยเพิ่น
ก็สิว่าจังซี่แหละ
เออ บ่ได้หาเป็นเรื่อง
แม่ใช้ผ้ามาหาลูกเลยแม่วื้อยากนำเฮ็ดชุดเฮ็ดหยัง
ใช้ผ้าถุงที่ตัดแล้ว
โอ้ย โอ้ย มากระเป๋าผม แล้วมาไว้ใกล้นี่ เอามาเบิ่งกัน เอามาไว้ซื้อบุตรง
เอาตัดแล้วจะบ่แม่ ตัดพื้นแล้วบ่
ตัดแล้วนะ
ก็ต้องให้ต้องดีแล้วตาบ่รู้ ขากับไข่นี่บ่
ขากับไข่แล้ว
แม่หมอให้ไม่พาได้นั่นแม่
ใส่ เอา
ขาเป็นหยัง
หนูสิได้หยุดงานมาพาเสด็จยาย
ห้องเปล่านี้ แม่มันถืออหยังมันนั่งหลายให้เป็นหยัง
มันยังไงมัน
ขาพลิกแต่พี่ก้าย
เอาบอก
ไปหาเห็ด
แต่ 6 ปีแล้ว
โอ้บาดนี้บ่อันนี้บ่ไปหาหมอจักเทีย
ไปหามา
มันก็เป็นแล้วมันก็เศร้าเป็นแล้วก็เศร้า
งำย่างแล้วมาออกก็ว่ามันบ่เจ้าก็บ่พา
มันอักเสบข้างในตัวนี้
มันเอาคือข้างในแล้วว่ากำเหงื่อมาเอาคือข้างในก็บ่พา
เออบ่มันสิได้พาจังสิเศร้าบ่แม่
หมอก็ว่าอยู่ยาก็สิคือเมื่อมื้อ
มันก็ต้องได้ผ่าแล้วบ่ผ่ามันก็บ่เซา
อักเสบข้างในมันบ่เซา
มันปวดบ่บัดนี้
มันบ่ปวดมันขัด มันขัดอยู่
แสดงว่าต้องผ่าอีหลี ยามใดสินัด
แม่ เอ้ยเปียกไปพานะแม่พาเบิดโตเลยแล้วเป็นหมดแล้วแปดโลก
ว่าอ้ายมือมันแบบว่าอ้ายคือๆแล้วก็
แม่หมอสินัดยามใด
มาเขาโลกได้หนึ่งคน
ฟังอีได้
แม่จะมาความจ้าใจของเรา
ธรรมะธัมโม
ไอ้เปียกไปทีมเด้อกันมาบ้านยายไปทีมไปเปียกเด้อสาวนี่เปียก
แม่แล้วคือขี้กระเดือนเนี่ย
ไม่งั้นก็ยังไม่มาคงเมื่อพวกคนมันไปบ่ได้
แม่
เราคือว่าข่อยอ้วนจ้ะ
ยามใด
อ๋อก็มันความจริงไง
นั่น เจ้ากระจอยคือขี้ไก่เดือนมันก็คือความจริง
เจ้าต้องไปหาหมอใหม่จริงๆ
เออ หาหมอใหม่แล้วพาก็พาขึ้นเรื่องแล้วบางอย่าง
แม่แล้วรอบ่
มันก็รอผู้เดียวว่าอุ้ย มันก็สิได้แล้วว่ามึงก็เอาถึงกับกำปั้นหยัง เราก็รวมกับจามแล้วชื่อก็ถึงจังเอาแต่บ่รู้ ว่าม้วนๆพอมันได้จ้องมาจะถึงว่าเอาที่ไหน เขาไปเขาทั้งพวกแม่ผมมาบอกพวกเขาเป่า
ข่อยบอกว่ามันอยู่แซ่เอาปากกามาวง ถามแม่โลดเนาะแม่เนาะ
ว่ามันคืออะไร
เนาะแม่เนาะหนูเว้าม่วนว่าซั่น
เว้าคือจั่งสิฆ่ากันนี่ล่ะแต่ละเทื่อ นี่แฮงคักนี่
บอกไปปูบอลเร็ว
ถ้าจะไอ้เรื่องมึง
ถ้าลงมาจากรถบ่
เฮ็ดหยังดอกในโทรศัพท์อยู่
รถถ้าลงมาไอ้
สาวโอคาขาว
เพื่อว่าจะถึงมาบอกว่าแล้วกูจะเพิ่งว่ามันก็หลายเรื่อง
ไอ้แมงผู้แม่แมงผู้แมงผู้
แมงภู่อิหยังแมงภู่อยู่บ่แนวนี้
แมงไหม้บอมสิไปเมืองนำบ่นี่สิไปกับพี่แบงค์ พี่แบงค์สิไปหยัง สิไปตัดผม บ่ไปก็เอามาสิไปแลกให้
ยาย
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กินข้าวแล้วยัง
ก็ใช่คืออย่างมันก็ยังอยู่
เป็นพวกกินรถหุ้นติ
อุ้ย
ไดเอทเหรอ
สิได้ไปของขน เอ้ย ขนของลงก่อน
คืออยากไปซื้อกระเป๋าเห็นป่ะ
แน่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 
ฝีมือตัวเอง
กระเป๋ายังอีกล่ะ
โอเค ช็อกโกแลตซีดครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม